เปิดคลิปใน Grab แล้วกันนะคะ วันนี้ก็มา land กันที่ฮานอยประเทศเวียดนามค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าอันนี้เดิมเป็นตารางมานะคะ คือจริงๆอ่ะจะต้องไป turnaround นะคะ ก็คือไปทำแบบใกล้ๆประมาณสองที่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็เปลี่ยนให้มาเลเวอร์ที่ฮานอยแล้วคือแบบ เฮ้ยแล้วคือจำได้ว่าเคยมาที่เนี่ยเมื่อประมาณแบบว่าสี่ห้าหกเจ็ดปีที่แล้วจำไม่ได้เลยอะคือมันนานมากจนจำไม่ได้มากับหนิงอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนอีกคนนึงนะคะ ก็เลยแบบเออ ก็ดีเหมือนกันนี่ได้กลับมาแบบย้อนวัยนะคะ ตอนนี้เราก็เลยเรียก Grab นะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือแบบถูกมากๆค่าแบบประมาณแบบ ร้อยเดียวนะคะกำลังจะให้เขาพาไปส่งที่ Train Street นะคะ ก็คือเหมือนที่อ่านมาคร่าวๆก็คือมันจะเป็นแบบว่ารถไฟของเขาอะแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลานะคะ เดี๋ยวดูรอบๆว่าเป็นไงบ้างนะคะ ก็คืออัปเดตนิดนึงว่าไม่ได้มานานเนี่ยมันเป็นยังไง เออเหมือนเดิมหรือเปล่า อาหารการกินอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันค่ะ After Landing นะคะ
After Landing.
นี่นะคะทุกคนด้วยความที่เราเนี่ยอยากที่จะกินอาหารข้างทางนะคะแล้วก็แบบอยากลองอะไรที่มันเป็นแบบ local local นิดนึงนะคะเราก็เลยไปกดตังมานะคะ คือตอนนี้รวยมาก มีเงินอยู่ประมาณแบบสองแสนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้กินอะไรบ้างแต่ประเด็นคือเมื่อกี้โดน Uber แบบ ให้ลงตรงไหนไม่รู้แล้วเขาบอกให้เดินเข้ามาเนี่ยก็คือถูกตั้งแต่เดินเข้ามาก็ยังไม่เจอเลยว่าทางรถไฟมันอยู่ตรงไหน อยู่อยู่ที่แบบว่าหมู่บ้านทางรถไฟแล้วนะคะทุกคน คือไว้มันดีมากๆเอาจริงๆแบบอยากพาเพื่อนมาเลยอ่ะมันแบบว่า คือเขาก็จะเหมือนว่ามีความเป็นร้านค้านะคะ แล้วก็นั่งกินแบบดื่มเบียร์จิบอะไรไปพลางๆในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้แล้วคืออากาศมันก็ไม่ได้ร้อนมากทุกคน นี่คือแบบอยากนั่งด้วยเลยอ่ะเมื่อกี้แต่แบบมาคนเดียวอะเนาะมันก็แบบ คนๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆกัน ฉันเดินตามเด็กหนุ่มสองคนไปนะคะ ซึ่ง เขาเป็นใครก็ไม่รู้แต่เขาดูดี เมื่อกี้คือมีแบบคุณป้าคนหนึ่งนะคะ เขาก็ประกอบ ธุรกิจอะแหละ เขาก็ให้เราแบบว่าแวะพักที่บ้านเขาเพื่อที่จะแบบหลบรถไฟอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยซื้อไปในนี้ โค้กไลท์แล้วคือจริงๆตัวเองก็ไม่ค่อยกินน้ำอัดลมเท่าไหร่แต่แบบไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วอ่ะไม่งั้นก็ต้องนั่งอยู่ร้านเขาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าเออเราช่วยซื้อเท่านี้นะอะไรเงี้ยคุณป้าก็แบบโอเคใจดีค่ะ win-win ทั้งคู่เราก็ได้แบบว่านั่งดูรถไฟส่วนคุณป้าก็ได้ขายของนะคะ แต่ว่าไอ้น้องผู้ชายสองคนที่ไปนั่งกับเราเมื่อกี้นางก็แบบพอเห็นเราซื้อปุ๊บนางก็เนียนๆเดินออกเลยฉันก็แบบ เฮ้ยเธอ ควรจะอุดหนุนชาวบ้านแต่ก็จริงๆเราก็ควรทำอย่างนั้นแหละนะเพราะว่า การที่เขาเรียกเราไปหลบบ้านเขาอ่ะเขาก็ต้องแบบหวังผลตอบแทนอยู่แล้วถูกป่ะแต่แบบเออไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ได้แพงขนาดนั้นก็จ่ายได้ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่แบบว่าเอเชียเปิดแล้วนะคะฝรั่งคือปังมาก ถ้าใครมีแผนว่าจะมาเที่ยวเวียดนาม คือเขามาเที่ยวกันได้หรือยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีแผนที่จะมาเวียดนามนะคะ แล้วอยากมาปัด Tinder นะคะ แนะนำว่าให้มาในช่วงนี้เลยเดี๋ยวจะไปที่ Old Quarter นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์แบบว่า ตลาดอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอะเห็นรีวิวว่าเขาอะมีลูกชิ้นปิ้งขายด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าลูกชิ้นบ้านเขาอะจะเหมือนบ้านเราไหม ไปกันเลยค่ะ
After Landing.
ตอนที่เดินผ่านแบบเห็นคุณพี่เขาเกาหัวแบบดูท่าทางจะมันมากแล้วก็เลยแวะมาสระผมคือแบบ งงมาก มาเวียดนาม มาสระผมว่ะฆ่าเวลา และระหว่างที่แบบรอตลาดเปิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตลาดจะเปิดประมาณแบบ ทุ่มกว่านะคะ เดี๋ยวจะขอชาร์จแบตกับเขาด้วย เพราะว่าแบตใกล้จะหมด แบตจะหมดอีกแล้ว สปอนเซอร์ต้องเข้าได้แล้วมั้ง เธอคือพี่เขาทำดีมากแบบ เขาสระดีมาก นวดอยู่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้อะ คือแบบไม่รู้เรื่องเลยอะนี่อยากรู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ขอดูก่อนว่าหลังทำเสร็จเป็นไง งงเหมือนกันนะทำไมอยู่ดีถึงคะเดินเข้าร้านทำผม แล้วรู้ป้าจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบประมาณหกเจ็ดแปดปีที่แล้วที่มาเวียดนามอ่ะก็มาสระผมที่เวียดนามเหมือนกันเว้ยแล้วนี่ก็กลับมาสระผมที่เวียดนามอีกรอบนึง เรื่องของเรื่องคือจะเล่าให้ฟังย้อนหลังว่าแบบเดินผ่านร้านพี่เขาใช่ปะแล้วเห็นพี่เขาเกาแบบแซ่บนัวมากอะไรเงี้ยแล้วประกอบกับแบตก็จะหมดด้วยก็เลยแบบเออขอพี่เขาชาร์จที่นี่ละกันอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแวะแล้วเขาก็แบบ สรุปราคาที่สระไปทั้งหมดนะคะ เป็นเงินไทยทั้งสิ้นแดนแดนแดนขอคิดเงินก่อนป๊าดถูกว่าเดี๋ยวเราไปสระอีกรอบดีกว่า บังเอิญเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในร้านทำผมอะไปเจอคนท้องถิ่นที่เขาแบบพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ปะเขาก็เลยแนะนำร้านหนึ่งให้เราไปกินเฝอแล้วเสร็จแล้วอะเขาบอกว่าพอกินเฝอเสร็จอะก็แบบให้เดินไปที่แบบตลาดอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นแบบเวลาพอดี เพราะว่าตลาดมันจะเปิดประมาณแบบ คือเขาน่าจะตั้งร้านกันเสร็จที่เขาพูดนะประมาณแบบเกือบเกือบสองทุ่มอะไรเงี้ยเราควรจะหาแบบที่นั่งแบบสงบสุขสติสงบสติอารมณ์ สงบท้องก่อนอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ร่างกายของเราแบบกำลังแบบ jet lag อยู่ประมาณนึงเพราะว่าถ้าเทียบเวลาที่โดฮาตอนนี้มันก็ประมาณแบบบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สี่โมงอะไรก็เป็นเวลาข้าวเย็นพอดีเดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะไปเดินตลาดกันนะคะ วันนี้ก็อาจจะเก็บมาได้แค่สองที่นะ เดี๋ยวยังไง มาดูกันดีกว่า
After Landing.
ใน map อะบอกว่าประมาณ แปด นาทีนะคะ แต่ความจริงคือมันนานกว่านั้น หรือว่ากูหลงทางวะแต่ว่า map มันก็คือถึงแล้ว แต่เราก็ยังหาไม่เจอว่ามันคือร้านไหนที่เขาหมายถึงอะชีวิตผู้คนก็เริ่มต้นแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนแบบกินข้าวกันอะไรอย่างงี้ก็คือร้านนี้เออน่าจะอร่อยจริงแหละ เพราะว่าเห็นคนเข้าเต็มเลย ไปกันเถอะพวกเรา คิดว่านางน่าจะเป็นร้านที่เป็นอารมณ์แบบว่า เซ็งซิมอีที่หนึ่งเซ็งซิมอีที่สองแถวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะมีสาขาไม่น่าจะใช่แบบ local ขนาดนั้นแอบเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ทาแบบไม่ได้ลองร้านที่เป็นแบบ ร้านที่นางแบบอยู่ตามริมถนนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินให้รู้แล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดินผ่านตรงไหนเราอยากจะแบบกินเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็ค่อยแวะก็ได้เพราะว่าวันนี้เรามาในฐานะของคนรวยมากๆถือเงินเป็นแสนค่ะมันมีความแบบว่าเนื้อกึ่งสุกกึ่งดิบอะไรเงี้ยก็อย่างที่เขาบอกอะไรเดี๋ยวเรามาลองชิมกันมีนิสัยแบบติดชิมก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ ต้องชิมแต่ว่าเออติดติดแบบติดปรุงก๋วยเตี๋ยวพูดผิดต้องปรุงแต่ขอชิมน้ำก่อนว่ามันแบบได้เปล่า อืม ไว้อร่อยอ่ะพูดไปเล่น It's really good นี่นะคะ อืม ดีมากดีมากที่สุดเดี๋ยวจะลองอันนี้นะคะที่เป็นเนื้อดิบเมื่อกี้ที่แบบพอมันโดนน้ำร้อนมันก็จะมีความแบบ ลวกแบบสุกๆดิบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ดี
After Landing.
งงมากอยู่ๆก็มาเจอคอนเสิร์ตทุกคนมาดูคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะเขาเป็นใครวะไม่รู้ ในที่สุดก็พาตัวเองมาถึงตลาดสักทีนะคะ เมื่อกี้ไปแวะ dance มาคือมันดีมากแบบ เขาเล่นเพลงดีแบบดีมากแล้วก็เลยเผลอเต้นไปประมาณ เกือบชั่วโมงมันเป็นเป็นแบบถนนคนเดินที่นี่มันก็เป็นอารมณ์แบบข้างทางก็เป็นของกินน่ะอืมมันก็เป็นแบบพวกเฝออะไรอย่างเงี้ยละมั้งคิดว่านะตลาดรองเท้าหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องชามสังคโลกนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นน้องเป็นแบบอารมณ์แบบดินปั้นอะไรเงี้ยโหฉันก็นึกก็เป็นแบบว่า อารมณ์ลูกอมบ้านเราแต่ไม่ใช่ และนี่ก็คือในส่วนของกระทะทองแดงนะคะล้อเล่นล้อเล่น คนเยอะมาก คนเยอะแบบเหมือนไม่เคยมีโรคระบาดมาก่อนนะคะ คือที่นี่เขาเที่ยวกันแบบ ไม่ใช่แค่กันแล้วคิดถึงข้าวสารที่บ้านเราเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะของการแบบว่าร้านนั่งกินนั่งดื่มมากกว่า เฮ้ยเจอแล้วลูกชิ้น เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่าเป็นรสชาติยังไง ลูกชิ้นไก่ อืม โอเค อันเนี้ย ฮะ แปลกๆอ่ะ อืม มันก็รสชาติแปลกดี ก็สดอะไรเหมือนปลาหมึกทั่วไป ลูกชิ้นบ้านเราอร่อยกว่า
After Landing.
ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงที่ห้องเรียบร้อยก็อ่างสีทองนะคะ ก็วันนี้เป็นทริปเวียดนามที่แบบ เฮ้ยเกินคาดมาก นอกจากจะแบบว่ามีเพื่อนใหม่เป็นชาวญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็คือเจอกันที่ร้านเฝอ แล้วก็ไปเจอวันที่เขามีคอนเสิร์ตพอดี ซึ่งแบบไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่คือก็มันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ แล้วก็แบบเดินเล่นไปเรื่อยโน่นนี่นั่นโน่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลเวอร์ที่ไม่คาดหวัง และก็ไม่ผิดหวังนะคะ คือจะเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นมีเหตุการณ์แบบบนเครื่องนิดนึงที่แบบทำให้เราร้องไห้นะคะ คือแบบน้ำตาไหลเลย แล้วก็ลงมาจากรถคือนั่งบัสมาที่โรงแรมก็ยังแบบเศร้าอยู่ ตอนแรกก็กะว่าแบบจะไม่ออกแหละ แบบกะว่าจะแบบเฮ้ยถ้าวันนี้มันไม่ใช่วันของเราก็คือนอนเล่นอยู่โรงแรมดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ในใจก็คิดว่าแบบเฮ้ยออกไปเถอะ เออมาถึงไหนๆก็มาถึงแล้วอะไรเงี้ย แบบก็ไปหาอะไรทำให้แบบให้มัน happy ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบตัดสินใจออกไปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้วันนี้ทำถูกมากยังไงทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ แม้จะมีคนดูอยู่แบบประมาณแบบร้อยสองร้อยวิว แต่ก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าอยากเก็บมันเป็นไว้เป็นแบบว่า memories ของเรานะคะ ในครั้งหนึ่งที่ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะ ได้เป็นลูกเรือเนาะ เออ อะไรอย่างงี้ เผื่อวันใดวันหนึ่งที่แบบเราแก่มาเราโตมาแล้วก็จะได้กลับมาดูนะคะ แล้วก็จะได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไหนๆว่ามาดูแล้วก็อย่าลืมเม้นให้กันเป็นกำลังใจหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตไปแบบแช่น้ำก่อน อืมเหนื่อยเหลือเกิน บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ Love you.
After Landing อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ